สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว กับดิฉันณัฐชาวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะ ประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ค่ะ เริ่มต้นมาดูหลากหลายเรื่องราวและประโยชน์เกี่ยวกับไข่ฟังให้ดีๆนะคะ เวลาเป็นแผลเนี่ย ถ้าเกิดกินไข่เข้าไป จะช่วยทำให้แผลของเราหายเร็วยิ่งขึ้น นอกเหนือจากนี้ค่ะ จะไปฟังมุมมองความคิดเห็นของนักวิชาการและผู้ที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับประเทศจีน และทิ้งท้ายกันเช่นเคย กับเรื่องราวดีๆที่ช่วยทำให้สังคมของเรามีความสุข มีรอยยิ้ม และน่าอยู่มากยิ่งขึ้น พักกันสักครู่ก่อนนะคะ หลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ นายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยว่าในงานมหกรรมการเงิน Money Expo สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ ยี่สิบสาม ณ Impact เมืองทองธานี ธนาคารออมสินนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่มีการจัดโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าและผู้เข้าชมงานเฉพาะงานนี้เท่านั้น ได้แก่เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ระยะเวลาในการฝากเงิน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด วัน ดอกเบี้ยแบบ Step Up สูงสุดร้อยละ สิบหกจุดเก้าเก้า ต่อปี หรือเทียบเท่ากับเงินฝากประจำร้อยละ สี่จุดสองสาม ต่อปี เปิดบัญชีฝากเงินขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาท สูงสุดไม่เกิน ห้าแสน บาท จำกัดวันละ สองร้อย สิทธิ์ และคนละ หนึ่ง บัญชี สลากออมสินพิเศษ สอง ปี เพิ่มรางวัลพิเศษ สามสิบ ล้านบาท นอกเหนือจากรางวัลปกติที่มีเงินรางวัลที่หนึ่งอีก สามสิบ ล้านบาท รวมมูลค่าเงินรางวัลสูงสุดถึง หกสิบ ล้านบาท รับฝากทั้งแบบใบสลากและสลากดิจิทัล หน่วยละ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น ฝากครบ สอง ปีจะได้รับดอกเบี้ยอีกหน่วยละ สามสิบ สตางค์ เริ่มรับฝากตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สินเชื่อเคหะอัตราดอกเบี้ยร้อยละศูนย์นาน สี่ เดือน เฉลี่ย สาม ปีเท่ากับร้อยละ สามจุดสามเก้า ต่อปี เงินงวดผ่อนต่ำ เดือนที่ หนึ่งถึงหก ล้านละ สามพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทต่อเดือน ฟรีค่าจัดทำนิติกรรมสัญญา และค่าบริการสินเชื่อ ทั้งนี้ต้องลงทะเบียนจองสิทธิ์ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เท่านั้น สินเชื่อเพื่อรักโลกและสิ่งแวดล้อม ทั้ง จี เอส บี Green Home Loan สินเชื่อเพื่อผู้บริโภครายย่อยที่ต้องการซื้อบ้านประหยัดพลังงาน ส่วนผู้ที่ต้องการใช้พลังงานทดแทนเพื่อลดภาระค่าไฟ ทั้งยังมีส่วนช่วยในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก สามารถใช้สินเชื่อ จี เอส บี Go Green สำหรับติดตั้งแผงโซล่าร์หรือซื้อรถยนต์ไฟฟ้า อี วี หรือรถยนต์ไฮบริดได้ จี เอช บี for บี ซี จี Economy สินเชื่อสำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการเงินทุนหมุนเวียนสำหรับการทำธุรกิจตามเศรษฐกิจโมเดล บี ซี จี และพิเศษยิ่งขึ้น จี เอช บี Green Biz นำเสนอสินเชื่อเงื่อนไขพิเศษแก่ผู้ประกอบการกลุ่มธุรกิจที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ด้วยอัตราดอกเบี้ยร้อยละ สามจุดเก้าเก้าห้า ต่อปี คงที่ สอง ปีแรก ผ่อนนาน สิบ ปี และไม่จำกัดวงเงินกู้ธนาคารออมสินร่วมงานมหกรรมการเงิน Money Expo สองพันยี่สิบสาม ภายใต้แนวคิด จี เอช บี Journey to the Green Frontier ธนาคารออมสินบนเส้นทางสู่โลกแห่งการเงินสีเขียว สอดคล้องกับแนวคิดการจัดงาน Green Finance for Green Living การเงินสีเขียวเพื่อชีวิตสีเขียว แล้วพบกันที่งานมหกรรมการเงิน Money Expo ครั้งที่ ยี่สิบสาม ณ Impact เมืองทองธานี ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
บางคนเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี อนาคตจะดี เชื่อว่าต้องขยัน แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรก็ตาม เราเชื่อว่าคุณทำได้ ขอให้คุณเชื่อในตัวเอง สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส ธอส ย่อมาจาก ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป จี เอช บี All Gen มีฟังก์ชันที่เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุดยอด
แอป จี เอช บี All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
เทคโนโลยีที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นเป็นยังไงนะ ช่วยให้หมดห่วงเรื่องการใช้ชีวิตในบ้าน ไปเลยเดี๋ยวดูแลให้เอง และช่วยดูแลคุณตลอดเวลา เทคโนโลยีที่ดีไม่ใช่แค่ความล้ำหน้า แต่ต้องคิดไปถึงวันข้างหน้า สู่อนาคตการใช้ชีวิตที่ดีกว่าไปกับวีซ่า True X โหลดเลย
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะคุณผู้ชมขาไข่ถือเป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพที่เหมาะสมกับทุกช่วงวัยนะคะในขณะเดียวกันก็มีราคาที่ถูกมากทีเดียวแต่จากข้อมูลเราพบว่าคนไทยบริโภคไข่โดยภาพรวมเนี่ยต่ำกว่าเป้าหมายมากๆเลยอยู่เพียงแค่สองร้อยยี่สิบสามฟองต่อคนต่อปีเท่านั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขมีการตั้งเป้าหมายไว้อยากจะให้คนไทยเนี่ยบริโภคไข่ในภาพรวมสามร้อยฟองต่อคนต่อปีจึงมีการให้ข้อมูลรายละเอียดคำแนะนำการบริโภคไข่ที่ได้ประโยชน์ในแต่ละช่วงวัยลองไปติดตามข้อมูลด้วยกันเลยค่ะ นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยกล่าวไว้นะคะว่าไข่มีสารอาหารและคุณประโยชน์มากมายสำหรับทุกวัยนอกจากนี้ก็มีราคาที่ถูกกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับโปรตีนประเภทอื่นๆไข่ไก่หนึ่งฟองมีน้ำหนักเฉลี่ยประมาณห้าสิบกรัมจะให้พลังงานแปดสิบกิโลแคลอรี่โปรตีนเจ็ดกรัมถือได้ว่าเป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพดีเนื่องจากมีกรดอะมิโนที่จำเป็นครบถ้วนและสารอาหารในไข่ไก่ก็มีส่วนช่วยในการเจริญเติบโตบำรุงสมองเสริมสร้างความจำบำรุงสายตาสร้างภูมิคุ้มกันและเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้ให้เด็กและเยาวชนได้อย่างดีเยี่ยมทีเดียวค่ะ การกินไข่ให้เหมาะสมในแต่ละวัยสามารถที่จะยึดหลักง่ายๆตามนี้เด็กทารกตั้งแต่อายุหกเดือนให้เริ่มที่ไข่แดงต้มสุกครึ่งฟองถึงหนึ่งฟองผสมกับข้าวบดในครั้งแรกควรให้ปริมาณน้อยๆแล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นค่ะเด็กอายุ เจ็ดถึงสิบสอง เดือนให้กินไข่ต้มสุกวันละครึ่งหรือหนึ่งฟองเด็กวัยก่อนเรียน หนึ่งถึงห้า ปีเด็กวัยเรียนหญิงตั้งครรภ์และหญิงให้นมบุตรกลุ่มวัยทำงานและผู้สูงอายุที่มีสุขภาพดีสามารถกินไข่ได้เฉลี่ยวันละหนึ่งฟองผู้ที่มีภาวะความดันโลหิตสูงเบาหวานไขมันในเลือดสูงไม่ควรจะกินเกินสามฟองต่อสัปดาห์หรือกินตามคำแนะนำของแพทย์ผู้ป่วยโรคอื่นๆสามารถกินไข่ได้วันละหนึ่งฟองหรือตามแพทย์สั่งโดยต้องดูแลการบริโภคอาหารอย่างอื่นร่วมด้วยและเลี่ยงอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวสูงเช่นเนื้อหมูเนื้อวัวติดมันเบคอนหนังไก่ครีมเนยชีสและที่สำคัญต้องบริโภคอาหารให้หลากหลายถูกสัดส่วนในปริมาณที่เหมาะสมด้วยค่ะ ข้อมูลจากกลุ่มวิจัยเศรษฐกิจการปศุสัตว์ กรมปศุสัตว์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์พบว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีอัตราการบริโภคไข่ไก่ของคนไทย เฉลี่ยเพียงแค่ สองร้อยยี่สิบสาม ฟองต่อคนต่อปี ซึ่งต่ำกว่าประเทศอื่นอย่างจีนที่เขามีการบริโภค สามร้อยเก้าสิบเก้า ฟองต่อคนต่อปี ญี่ปุ่น สามร้อยสี่สิบห้า ฟองต่อคนต่อปี และมาเลเซีย สามร้อยสิบสี่ ฟองต่อคนต่อปีเพื่อส่งเสริมการบริโภคไข่ไก่และพัฒนาโภชนาการให้เหมาะสมในแต่ละช่วงวัย กรมอนามัยจึงได้ดำเนินการโครงการรณรงค์ในการบริโภคไข่ไก่ในวัยเรียน โดยร่วมมือกันกับหน่วยงานต้นสังกัดของสถานศึกษาทุกแห่ง กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น สำนักงานปลัดกระทรวงพาณิชย์ กรมการค้าภายใน กรมปศุสัตว์ และคณะทำงานโครงการรณรงค์บริโภคไข่ไก่ สามร้อย ฟอง ภายใต้คณะกรรมการนโยบายพัฒนาไก่ไข่และผลิตภัณฑ์ หรือ เอ็กบอร์ด และหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องรวม ยี่สิบสอง หน่วยงาน เพื่อส่งเสริมภาวะโภชนาการของเด็กนักเรียน โดยการบริโภคไข่ไก่ตามมาตรฐานอาหารกลางวันโรงเรียนไทย ผ่านทางโครงการอาหารกลางวันของสถานศึกษาทุกสังกัด รณรงค์การบริโภคไข่ไก่ เพื่อให้เป็นไปตามคำแนะนำของกรมอนามัย สร้างความตระหนักและการรับรู้ในกลุ่มเด็กนักเรียน ผู้ปกครองและประชาชนทั่วไป เพื่อเพิ่มอัตราการบริโภคไข่ไก่ของคนไทยในภาพรวม ตามเป้าหมายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ได้จำนวน สามร้อย ฟองต่อคนต่อปีค่ะ ไข่ขนาดใหญ่ หนึ่ง ฟอง จะมีวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็น สิบสาม ชนิด รวมถึงโปรตีนคุณภาพสูงทั้งหมด เจ็ดสิบ แคลอรี่ การวิจัยทางโภชนาการชี้ให้เห็นเลยนะคะ ว่าไข่มีบทบาทในการควบคุมน้ำหนัก ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ การตั้งครรภ์ที่มีคุณภาพ การทำงานของสมอง สุขภาพของดวงตา และอื่นๆอีกมากมาย ทั้งไข่ลวก ไข่คน ไข่ตุ๋น รวมไปถึงไข่ที่ต้มสุกทั้งหมด ล้วนแล้วแต่ส่งผลดีต่อร่างกาย แต่เราก็ควรต้องกินให้ถูกจึงจะได้ประโยชน์จากไข่อย่างเต็มที่ค่ะ ทางด้านแพทย์หญิงกัญจนีธนแพทย์ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านอายุรศาสตร์ โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทระบุค่ะ ว่าไข่มีสารอาหารสองชนิดที่สำคัญสำหรับสุขภาพสมอง ประกอบไปด้วยโคลีนและลูทีน โคลีนจะมีบทบาทในการพัฒนาสมองของทารกในช่วงแรกของการตั้งครรภ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ในสมองที่ใช้สำหรับเป็นหน่วยความจำและสำหรับเรียนรู้ ในขณะเดียวกันลูทีนก็มีส่วนที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพของดวงตา และมีบทบาทต่อการรับรู้ด้วยเช่นเดียวกัน ไข่อาจจะมีปริมาณคอเลสเตอรอลค่อนข้างจะสูงนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีผลกระทบต่อระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายค่ะ ไข่เป็นแหล่งโปรตีนที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง มีวิตามินและแร่ธาตุต่างๆมากมาย รวมไปถึงวิตามิน เอ วิตามิน บี และวิตามิน บี สิบสอง วิตามิน ดี ไอโอดีน โฟเลต โอเมก้า ทรี อีกทั้งไข่ยังมีราคาไม่แพงหาซื้อได้ง่าย และวิธีที่ดีที่สุดในการกินไข่ก็คือการต้มการรับประทานไข่วันละ หนึ่งถึงสาม ฟอง มีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายอย่าง แต่ว่าจะแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคลค่ะ ซึ่งกลุ่มคนที่ต้องระวังในการบริโภคไข่เป็นพิเศษ และควรจะบริโภคไข่ สามถึงสี่ ฟองต่อสัปดาห์ หรือบริโภคแค่ไข่ขาวเท่านั้น ได้แก่ผู้ป่วยความดันโลหิตสูง ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยไขมันในเลือด ไข่มีประโยชน์แต่ก็ควรต้องเลือกกินให้ถูก โดยเฉพาะกรรมวิธีในการประกอบอาหาร ที่ควรต้องหลีกเลี่ยงการทอดด้วยน้ำมัน เพราะอาจทำให้ระดับคอเลสเตอรอลสูงได้ แทนที่จะได้ประโยชน์กลับกลายเป็นการเกิดโทษจากการบริโภคไข่แทน ส่วนอีกหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับการกินไข่ที่เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยินมาก่อนนะคะ คืออย่าเพิ่งกินไข่หลังจากเป็นแผล หรือเพิ่งผ่าตัด เพราะจะทำให้เป็นแผลเป็นหรือเป็นแผลนูน ไม่เรียบ เนียน สวย และยิ่งไปกว่านั้นหลายคนก็เตือนว่ากินไข่แล้วแผลจะเป็นหนองอีกด้วย ความเชื่อเหล่านี้เป็นความจริงหรือไม่ วันนี้เราก็มีคำตอบนะคะ ไข่คือโปรตีน และโปรตีนจะมีหน้าที่ช่วยเสริมสร้างส่วนที่สึกหรอในร่างกาย อีกทั้งยังช่วยสร้างเนื้อเยื่อ และเป็นส่วนประกอบของเม็ดเลือดแดง ที่จะนำพาเอาออกซิเจนไปหล่อเลี้ยงตามส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ หากกังวลว่าจะเป็นแผลเป็น ควรขอคำแนะนำจากแพทย์ที่ทำการรักษานะคะ นอกจากจะทานไข่ได้แล้ว ยังควรต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่ตามปกติ เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่ช่วยเสริมสร้างร่างกายให้ครบทุกด้านด้วยแต่สามารถเน้นไปที่โปรตีน อย่างไข่ นม ถั่ว และผักผลไม้ เพื่อให้แผลหายเร็วๆได้เช่นเดียวกันค่ะ อย่าลืมนะคะ ปริมาณการกินไข่นั้นจะแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคลค่ะ ถึงแม้ว่าไข่จะมีประโยชน์ แต่อย่าลืมว่าก็ต้องกินให้ถูกต้องในขณะเดียวกัน กระบวนการประกอบอาหารก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงการทอดด้วยน้ำมันค่ะ เอาล่ะ ช่วงนี้พักกันก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจของประเทศจีนไปด้วยกัน สักครู่เดียวค่ะ
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส ย่อมาจาก ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป จี เอช บี All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
แอป จี เอช บี All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส ธอส ย่อมาจาก ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป จี เอช บี All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุดยอดถ้าจะกู้ซื้อบ้าน
แอป จี เอช บี All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส ธอส ย่อมาจาก ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ดาวน์โหลดยังสุดยอด
อ๋อ แอป จี เอช บี All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
แอป จี เอช บี All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
เมืองคนเถื่อน
คนที่นี่ไม่เหมือนคนที่อื่นนะ Counselor พวกเขาจะควักตับนายออกมาให้หมานายกิน
ธุรกิจมืด
น้ำหนัก หกร้อยยี่สิบห้า กิโลในโคลอมเบียน่าจะได้สักออนละ ห้าสิบ ดอลลาร์
ความโลภชักจูง
ถ้าจะเลือกเดินบนทางนี้ที่นายจะลงทุน สุดท้ายนายจะต้องตัดสินใจที่อาจให้ผลที่ทำให้นายต้องประหลาดใจ
ถลำลึกสู่หายนะ
คนตายทำงานให้พวกเขา ตอนนี้สินค้าหายไปแล้ว ไอ้เรื่องที่นายพินาศมันไม่สำคัญหรอก แต่ว่าคนที่นายจะดึงลงไปด้วยเนี่ย
พบไมเคิลฟาสเบนเดอร์ คาเบียร์บาเดน และแบรดพิตต์ ยุติธรรมอำมหิต The Counselor วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม ยี่สิบนาฬิกาทาง True Movie Hits True Vision ช่อง หนึ่งสามห้า และ สองสองสี่ ที่สุดความบันเทิงระดับโลกที่นี่ที่เดียว สมัครทางออนไลน์ สแกน โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 กด สาม หรือที่ True Shop และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าว ซึ่งเรายังคงเกาะติดการอบรมหลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีน หรือวทจรุ่นที่ห้าค่ะ วันนี้ยังคงไปฟังมุมมองความคิดเห็นจากนักวิชาการและผู้ที่มีประสบการณ์เรื่องของจีนในหลากหลายมุมมอง ไปติดตามรายละเอียดด้วยกันค่ะ ยุทธศาสตร์จีนในบริบทใหม่กับการจัดระเบียบโลกใหม่ เป็นหัวข้อหลักในการบรรยายของศาสตราจารย์พิเศษวิบูลย์ตั้งกิติภาภรณ์อาจารย์พิเศษจากกองวิชาประวัติศาสตร์ส่วนการศึกษาโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าให้ผู้เข้ารับการศึกษาหลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีนหรือวทจรุ่นที่ห้าโดยมีขอบเขตเนื้อหาเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์ครั้งสำคัญของจีนในช่วงหนึ่งร้อยปียุทธศาสตร์จีนในบริบทใหม่ตามเจตนารมณ์ของพรรคคอมมิวนิสต์จีนสมัยที่ ยี่สิบ และความท้าทายของการจัดระเบียบโลกใหม่ระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีน การเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์แบ่งเป็น สาม ช่วง โดยการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญช่วง หนึ่งร้อย ปี มีการก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์จีนเพื่อปลดปล่อยประเทศจีนจากระบบทุนนิยมสู่สังคมนิยม เป้าหมายคือประชาชนมั่งคั่งด้วยกันหลังปลดปล่อยประเทศปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า มีการเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์ครั้งที่หนึ่ง เป็นการล้มล้างระบบทุนนิยม มีแนวคิดยึดความมั่งคั่งจากคนรวยมาเฉลี่ยให้กับคนจน มั่งคั่งเสมอหน้ากัน ใช้ทฤษฎีชี้นำ คือลัทธิมาร์กซิสต์กับความคิดเหมาเจ๋อตุง ซึ่งเมื่ออยู่ในมือชนชั้นกรรมาชีพ ความสามารถในการสร้างความมั่งคั่งสู้ระบบทุนนิยมไม่ได้ผลลัพธ์ที่ได้คือเฉลี่ยความยากจนเสมอภาคกัน นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงยุทธศาสตร์ใหม่ครั้งที่สองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เปลี่ยนโฉมจากยุคคอมมิวนิสต์สู่ยุคสังคมนิยมที่มีอัตลักษณ์แบบจีนเพื่อประคับประคองประเทศให้ไปได้และมีการเปลี่ยนแปลงแบบหักมุมด้วยนโยบายเศรษฐกิจการตลาดเพื่อสร้างคนรวยส่วนหนึ่งรวยค่อยช่วยคนส่วนอื่นรวยตามโดยใช้ทฤษฎีเติ้งเสี่ยวผิงความคิดสามตัวแทนและวิสัยทัศน์การพัฒนาอย่างเป็นวิทยาศาสตร์เป็นการสร้างคนรวยมาช่วยคนจนเน้นการสร้างความมั่งคั่งเป็นหลักการจัดสรรแบ่งปันเป็นรองส่งผลให้เศรษฐกิจจีนใหญ่เป็นอันดับสองอุตสาหกรรมใหญ่เป็นอันดับหนึ่งการค้าใหญ่เป็นอันดับหนึ่งและเงินทุนสำรองอันดับหนึ่งแต่ผลลัพธ์ที่สำคัญคือรวยกระจุกจนกระจาย การเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์ครั้งที่สามจึงเกิดขึ้นในช่วงปี สองพันสิบเอ็ด ถึงปี สองพันสามสิบห้า เป็นยุทธศาสตร์มุ่งสู่สังคมนิยมที่มีอัตลักษณ์แบบจีนยุคใหม่ด้วยแนวคิดมั่งคั่งอย่างมีคุณภาพแบ่งปันอย่างเป็นธรรมเน้นความมั่งคั่งยั่งยืนการแบ่งปันต้องชัดเจนยุทธศาสตร์คือรวยแล้วต้องแบ่งปันเป้าหมายคือความรวยต้องไม่กระจุกความจนต้องไม่กระจายคนส่วนใหญ่ต้องมั่งคั่งไปด้วยกันเห็นได้จากแผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับที่ สิบสาม ที่เริ่มในปี สองพันสิบหก ถึงปี สองพันยี่สิบ จีนเริ่มเปลี่ยนโฉมระบบกลไกและรูปแบบการพัฒนาเศรษฐกิจให้สอดคล้องกันกับภาวะปกติในสถานการณ์ใหม่หรือ New Normal ยกระดับคุณภาพและประสิทธิภาพการพัฒนาด้วยการปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจด้านอุปทานให้ทันกับยุคสมัยส่วนการปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจด้านอุปสงค์ได้แก่นโยบายการพัฒนาเมืองในรูปแบบใหม่ส่งเสริมการพัฒนาให้มีความสมดุลระหว่างภูมิภาคอัตราความเจริญในความเป็นเมืองของจีนในรูปแบบใหม่คือศักยภาพในการขยายอุปสงค์ภายในประเทศของจีน เมื่อถึงปี สองพันสามสิบห้า ประเทศจีนจะสามารถเพิ่มจำนวนผู้มีรายได้ปานกลางจาก สี่ร้อย ล้านคนเป็น แปดร้อย ล้านคน จะสามารถลดจำนวนผู้มีรายได้น้อยจาก หกร้อย ล้านคนเหลือ สามร้อย ล้านคน อำนาจบริโภคภายในประเทศจะเป็นศักยภาพที่มหาศาลในการผลักดันระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนภายในอย่างมีประสิทธิภาพ จี ดี พี ต่อหัวและของประเทศจะสูงขึ้น ยุทธศาสตร์จากการเปลี่ยนแปลง สาม ครั้งทำให้ประเทศจีนยืนขึ้นมาได้รวยขึ้นมาได้และแกร่งขึ้นมาได้และจากนี้ต่อไปการต่างประเทศของจีนในยุคใหม่ต้องเด็ดเดี่ยวและเด็ดขาดมากยิ่งขึ้นเพื่อตอบสนองต่อสถานการณ์ใหม่เพื่อปกป้องอธิปไตยความมั่นคงและผลประโยชน์ของชาติอย่างเด็ดเดี่ยวต้องยืนหยัดรักษาสันติภาพโลกและสร้างบทใหม่ด้านการต่างประเทศที่มีเอกลักษณ์เฉพาะของจีนยุคใหม่ การเปลี่ยนแปลงระเบียบโลกใหม่นั้นสหรัฐในฐานะของการเป็นมหาอำนาจเก่ากำลังอยู่ในภาวะถดถอยขณะที่จีนเป็นมหาอำนาจใหม่กำลังอยู่ในภาวะทะยานขึ้นโดยสหรัฐใช้ระบบทุนนิยมในการแสวงหาความมั่งคั่งให้ตนเองส่วนจีนใช้ระบบสังคมนิยมเศรษฐกิจการตลาดสร้างความมั่งคั่งให้ตนเอง สำหรับการศึกษาหลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีนหรือวทจ.เป็นหลักสูตรที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือกันของมหาวิทยาลัยปักกิ่งและมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติโดยมีนายอารันเอี่ยมสุรีกรรมการสภามหาวิทยาลัยหัวเฉียวเป็นประธานคณะกรรมการบริหารสถาบันวทจ.คุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลความรู้เกี่ยวกับประเพณีวัฒนธรรมและเศรษฐกิจจีนได้จากการอบรมหลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีนหรือวทจ.รุ่นที่ห้านะคะเพราะว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยถือว่ามีประโยชน์อย่างมากต่อเรื่องของการค้าการลงทุนต้องห้ามพลาดค่ะมากันที่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวเช่นเคยค่ะกับเรื่องราวที่จะช่วยทำให้สังคมของเรามีความสุขและมีรอยยิ้มในการให้ความช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้ที่กำลังได้รับความเดือดร้อนด้วยการแบ่งปันและการหยิบยื่นโอกาสดีๆให้แก่กันและกันนี่แหละช่วยทำให้สังคมของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ
วัดซับน้อยเป็นวัดเล็กๆ อยู่ห่างไกลจากความเจริญ และไม่ค่อยมีงบประมาณที่จะมาในการบูรณะสักเท่าไหร่ และในตอนนี้ทางวัดได้เกิดปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเมรุ หรือเตาเผาวัดที่ได้สร้างมาเป็นเวลานานหลายปีแล้ว ได้เกิดชำรุดทรุดโทรมแตกร้าว หลายจุดและมีปัญหาในการเผาศพ เมื่อทางญาติโยมได้นำศพมาเผาที่วัดก็จะมีเศษอิฐร่วงลงมาในเตาเผาและกลุ่มควันพวยพุ่งออกมาตามรอยแตกร้าว รบกวนผู้คนที่มาร่วมงาน และกลุ่มควันยังลอยไปในหมู่บ้านใกล้วัด จึงทำให้ชาวบ้านใกล้วัดได้รับความเดือดร้อน จึงเป็นการเร่งด่วนที่ทางวัดจะต้องรีบบูรณะซ่อมแซมเตาเผาใหม่ ถ้าช้าไปอาจเกิดอันตรายเสียหายมากกว่านี้
สิ่งสำคัญที่สุดคือตอนนี้เมรุเราได้ชำรุดทรุดโทรมซึ่งเวลาเผา มันจะมีกลิ่นออก มีควันออกตามปล่องตาม รอยแยกของปูน กลัวจะเกิดปัญหาและเกิดมลพิษภาวะ รบกวนชาวบ้าน
โดยใช้งบประมาณ หนึ่งแสนเศษ ทางเจ้าอาวาสวัดซับน้อย และคณะกรรมการจึงได้ประชุมปรึกษา และมีมติให้ทางวัดได้บูรณะซ่อมแซมเตาเผา และทาสีเมรุใหม่ เพื่อได้ใช้ในการสงเคราะห์ญาติโยมที่มาใช้บริการในการฌาปนกิจศพ เพื่อเป็นประโยชน์กับชาวบ้านต่อไป
ถ้าวัดเราเป็นวัดที่ ยากไร้แล้วก็อยู่ใน เขต ชนบทจึง ไม่มีปัจจัยที่ที่จะมาทำ จึงขอเชิญชวนญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมาช่วยกัน คนละเล็กคนละน้อย ตามจิตศรัทธาช่วยกันบูรณะเมรุแห่งนี้ เพื่อสงเคราะห์กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วสืบต่อไปอ่า
ทางวัดทรัพย์น้อยเพียงแค่หวังได้บูรณะบ้านหลังสุดท้ายให้ผู้วายชนมีชาปนสถานสมบูรณ์ส่งดวงวิญญาณผู้วายชนให้ดีที่สุดในครั้งสุดท้ายร่วมบริจาคสมทบทุนซ่อมแซมบูรณะเตาเผาและทาสีเมรุใหม่ได้ทางบัญชีของวัดโดยตรงเลยนะคะ เพียงครั้งสุดท้ายก่อนลาลับแม้ร่างดับไร้ชีพอันสิ้นสูญขอบ้านหลังสุดท้ายที่สมบูรณ์ช่วยเกื้อหนุนผลบุญจงนำพาและทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพอว เอ็ม เฮิร์ฟ ดูแลห่วงใยคุณ บริษัทธุรกิจเหล็กดี
ธนาคารอาคารสงเคราะห์พร้อมก้าวสู่การพัฒนาด้านดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบผ่านแอปพลิเคชัน จี เอช บี All Gen เพื่อให้ลูกค้าได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่กับการบริการด้านดิจิทัลของธนาคารที่ตอบโจทย์ลูกค้าทุกไลฟ์สไตล์และเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการกับลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยฟังก์ชันที่เพิ่มมากขึ้นอาทิการขอสินเชื่อโดยสามารถส่งเอกสารประกอบการยื่นขอสินเชื่อผ่านแอปพร้อมติดตามผลการยื่นขอสินเชื่อได้ง่ายๆด้วยตนเองการเปิดบัญชีเงินฝากประจำดิจิทัลที่สามารถเปิดบัญชีเงินฝากประจำและตรวจสอบข้อมูลผ่านแอปได้ทันทีและการฝากโอนเงินฝากออมทรัพย์พิเศษซูเปอร์ออมทรัพย์พิเศษจากเดิมที่ต้องฝากโอนที่สาขาธนาคารเท่านั้นพร้อมกันนี้ธนาคารจะยกเลิกการให้บริการแอปพลิเคชัน จี เอช บี All ตั้งแต่วันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยลูกค้าสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน จี เอช บี All Gen ได้ที่ App Store Play Store และที่ App Gallery สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศหรือ จี เอช Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า พัน หรือติดตามข้อมูลข่าวสารของธนาคารได้ที่ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์และ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอชแบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้า สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่นี่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สวัสดีค่ะ